สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เราจะไปรีวิวคอกวัวพ่อนะคะทุกคน ตอนนี้พ่อได้วัวมาเยอะแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคลิปลงนะ ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยค่ะ
วัวมีแพนด้า
อ้าว
มีวัวมีแพนด้าอยู่หนึ่งตัว
มีวัวมีแพนด้าหนึ่งตัวด้วย
มามามาแม่มาดู
โอ้ย ถือให้น้อง
มา นี่แม่ วัวมีแพนด้าอยู่ฝั่งนี้ นี่แม่ มันมีตรงคอมันอ่ะ มาดูวัวมีแพนด้า ตามันสีดำๆข้างล่างข้างบน
ไหน
เป็นแม่ตัวแรก
โอ้ยเหมือนอันนุ่นเลย ขอบตาดำ
ขอบตาดำ
เหมือนสาวนุ่นเลยขอบตาดำ
นี่ ใช่นี่แพนด้า
เอาวัวไทย วัวไทยอันนี้เป็นวัวเสียเกิดทางนี้ ตามไปครูหน่อย
ให้นับบอลนี่
ให้นะ
ตาย ใช่เกือบ
1 2 3 4 5
ให้นับคอกไหน
ห้องเล็กไอ้ห้องใหญ่
นุ่นนับยัง นับได้เท่าไหร่นะ
2 3 4 5 6
17 เอาแล้วโบ7โบจะมานับนะทุกคน
8 9 10 11
นับวัวหนูได้ไหม
7
วัวพี่อยู่นู่น
17 ตัวห้อง นี่แม่
ถามพ่อดูดิ
แม่ แม่ ห้องเนี้ย
ขายแล้วไงแต่ตอนนี้คือมันแกยังไม่มาเอาไงเดี๋ยวนับนะทุกคนนับช่วยกัน ขายกาแฟ
เนี่ยแม่17 ตัว
นับฝั่งโน้นนะง่ายกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 11 12 13 14 15 16 17 18เอามาแม่
17 ตัว
17 ตัวนะคะ17 18 19 20 21 22 23โอ้23ตัว
24
23ไม่นับตัวนั้นนะ ไม่นับตัวนี้
ทำไม
23ตัว
ในเขายาวๆปล่อยที่
ห้องนี้17ตัวปู่17ตัว
โอ้ย
แม่ไม่ชอบตัวไหน ไม่ชอบตัวแพนด้าน่ารัก
ชอบตัวนั้นอ่ะ ชอบตัวนั้นอ่ะ
ตัวไหน ตัวนี้
ตัวหน้าสาวนุ่นดำซิงอ่ะเออ สีมันสวยดี
ไหนอ่ะ
นู่น
อยู่คอกใหญ่หรือคอกเล็ก
คอกใหญ่อยู่กับอันนุ่น
คอกใหญ่ คอกใหญ่คอกนี้
อยู่กับอันนุ่นเนาะเห็นไหมเนาะ
ฝั่งนี้เหรอ
สวย
หนูก็ชอบแต่หนูชอบสีดำแบบหนูชอบแพนด้า
เข้ามาเอามือใดพอ เข้ามาเอามือใด มืออื่น
ใส่ฟางนี่นานมากเลยเนาะ
วัวพันธุ์ไอ้นั่น
ใครมาเอาโต๊ะ
ไม่รู้พ่อเอาไว้ขายให้ใครนี่พ่อขายหมดยัง
ไม่รู้มาเมื่อไรหรอก
รอจำหน่าย ไปทุกคน
ไปลงแบบโพสต์เลย
ไป
จับกันเร็ว
ไปอัน ใส่เฟืองหัวด้วยพี่น้องมานี่ วัวใน TikTok มารีวิวคอกเสี่ยเน็กบ้างนะคะ
เปิดประตู
เสี่ยเน็กบ้างนะคะว่า ได้เยอะหรือเปล่าโอ้ โอ้คอกเสี่ยเน็ก
ไอ นั่นคือไอ
บู
แตงอ่อน
บู
แตงอ่อนน้องทำไมพี่
ได้เวลากินอาหารนะโอ้เสี่ยเน็กใส่ฟางวัวแล้วค่ะ บ
ช้างเอาหญ้าไปให้แตงูอ่อนไหม แตงอ่อน
บู
เอาหญ้าไปให้แตงอ่อน
ไปเอากากข้าวโพดลงไปไหน กากข้าวโพด ไปเอากากข้าวโพดมาได้ มันจะเป็นคอกเสี่ยเน็กนะคะโปร แบบหลาย วันนี้ไม่ได้ออกเหรียญนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกวิ่ง ไม่ได้ออกวิ่งนะคะวันนี้
ยังกินไม่หมดอีก
บราวนี่มันกินบ่เบิดนี่เห็นบ่ แม่มาหาสอ เบา เบาฮะ อ๋อเดี๋ยวนะคะทุกคน
เอาให้เห็นแม่ใช่ไหม แม่มาอุ้มมัน
เอามาให้แม่โทรศัพท์มา
พวกเอ็นี่ก็
ใส่มันดูสิ
อีนั่นน่ะนั่นแหละพ่อ
เดี๋ยวทำมันเยอะ
เชือกมันติดขามัน เอาเชือกมาคล้องนะทุกคน แต่ของบ่ได้ ให้พ่อไปเอาออกแทน เออ
น่ะไปหมดไปไป อยู่ไม่ได้ฮะ
คล้องแล้วค่อย อันนี้มัน
นี่พอจะจับกัดไป
ดึง
อ้าวอยู่รุ่มเหรอ จองได้ หนักนี่พวก
นั่นนะข้างทางน้ำ
โอเค
เหลือตัวหนึ่ง ตัดเชือกมันออก
ปาจะมองได้ออกให้ถึง
จาก ดูฝีมือพ่อ
ไล่มารุ่น
ของวัว
ไปหุย
ต่อไปหายแล้ว ล็อก
<laughs> เราจะนำ
ล็อก
ในเขียวพอ ปล่อยแล้ว เรียบร้อย
เอาอย่างให้กันก่อน
เอาเชือกไปคืนเสียนิกนะคะ คลิปนี้ก็ จะกระปุบกระปับเวียนหัวหน่อยนะ ว่าเราถือกล้องเองนะอะไรเองหมดเลย ให้พ่อมาช่วยนะ ให้ลูกถือด้วยเป็นบางครั้ง คลิปแรกของวันนี้ <laughs> คลิปแรกของวันนี้อีหลีได้มื้อนี้ <laughs> ตักเป็นแนวใดมื้อนี้การถ่ายคลิปบ่
เขาแบบจากที่อยู่30 40ลงพวก เหลือ10เลย ตอนนั้นอ่ะ เกลียดอะไร ไม่ได้ขี้เกียจไม่รู้จะทำอะไร
ป่อนแต่อีแตงอ่อนน่ะล่ะ
อ้าวไม่ใช่วัวพ่ออยู่นี่3ตัววะ
สี่
น่ะ
ตึงออน
นับดูดิครบไหม
ดูนี่ครบไหมจะไอ้วัวไปช่วยตัวน้อย
ทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
รู้ไหมตัวน้อยชื่ออะไร
กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยคลิปแรกแหกมันพี่น้องมานี่ มาเบิ่งงัวเบิ่งควายนะคะ สำบายดีสวัสดีจ้ะ